ล่าสุดนะครับล่าสุดวันนี้ก็ระวังเรื่องของปลากระป๋องด้วยนะครับ คืออาจจะเจอ พยาธิในปลากระป๋องนะครับ ยังไงรอการตรวจสอบและก็การยืนยันต่อไปนะครับเข้าใจว่า พยาธิอาจจะมีอยู่ในตัวปลาอยู่แล้วนะแล้วก็ น่าจะตายอยู่ในกระป๋องนะครับ ซึ่งปลาอาจจะมีพยาธิมาก่อนนะครับแล้วก็ถูกจับมา อยู่ในกระป๋อง
สุกอันนี้พนักงานเปิดเองเลยนะคะ
วันนี้เวลานี้ครับผมวัน
กี่โมงแล้วคะตอนนี้
บ่าย 2:03
น่ากลัวจังเลย
บ่าย 2 3 นาที
บ่าย 2:03นะคะ พนักงานได้เปิดตรวจสอบดูแล้วว่าเป็นพยาธิจริง
อันนี้
ๆ นะคะ
แต่อันนี้หนูแจ้งก่อนนะเป็นของเขานะไม่ได้เกี่ยวกับหนูนะหนูแค่รับมาขายเฉยๆนะคะอันนี้หนูต้องบอกไว้ก่อน
ใช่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  โอเคโอเค
ใช่
อ่ะน้องพูดได้ทุก
เพราะว่าตอนแรกอ่ะคือลูกค้าซื้อไปแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยลองขอเปิดดูกับลูกค้าพร้อมกันทีเดียวว่ามันเป็นอย่างไรแล้วทีเนี้ยมันมาเจอจริงๆ
ค่ะ
ค่ะอันเนี้ยคือทางสาขา
ค่ะลูกพนักงานพูดได้เลยมีสิทธิ์พูดได้
แค่รับเขามาขายเฉยๆ
โอเคค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
สาขาไม่ได้เป็นคนไอ้นี่เอง
เข้าใจเข้าใจสาขาไม่ได้ผิดค่ะเข้าใจค่ะเพราะสาขาไม่ได้ผลิตค่ะ
จ้าประมาณนี้ ใช่ ได้จ้ะ ใช่พี่
<laughs> สาขาไม่ได้เปิดดูคนขายไม่ได้เปิดดูเขาไม่ได้ผิดหรอกค่ะ
อันนี้
อันนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไอ้นี้ยี่ห้อนะคะแต่ว่าคือมันต้องดูอะค่ะ
พอแล้วพอแล้ว อันนี้ต้องเก็บ
หรือว่าจะเปิดอีกจะได้เปิดให้
ไม่เดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่เขาไว้เป็นตัวอย่างให้เขาดูว่าเราอะเจอจริง
ไหนว่าตัวอเมริกา
ค่ะ
ๆนี่
ไม่เคยเห็นเลย
เป็นตัวยาวๆเห็นนะ
ตัวยาวๆอะค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แสดงว่าล็อตเนี้ย
ตัวตืดเลยค่ะ
เป็นทั้งล็อตแน่ๆ
เป็นทั้งล็อตนะถ้าจะเป็นทั้งล็อต
ไม่เคยเห็นเหมือนกันเออโทษผมยาย
อันนี้คือเห็นแต่ในคลิปนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เจอกับตัวจริง ๆ แล้วจะไม่เชื่อใส่สายตาเลย คิดว่าเขาแกล้งกันอันนี้จริง ๆ เลย
แล้วที่ซื้อไปแล้วทำไง หรือมันไม่มีพวกนั้น
เดี๋ยวเราจะลงโซเชียลแล้วนะคะ ช่วยแชร์ต่อกันไปด้วย อยากรู้ว่าบริษัทผลิตปลากระป๋องเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
ก็ใช่อะดิ ไหนมันตัวใหญ่ไหมล่ะ
<laughs>
ซื้อไปมันมีเหลืออยู่สองกระป๋องไม่ได้ดูเลย ถามแม่ครัวเหมือนกัน
โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ